เปลี่ยนเลมอนให้เป็นของทานเล่นสุด cute ทำตามได้ง่ายๆ แถมอร่อยด้วยนะ กับเมนูวุ้นเลมอนน้ำผึ้ง เริ่มจากตวงวุ้นผงตราโทรศัพท์ สี่ กรัม หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง เตรียมน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นเทวุ้นผงลงไป คนให้เข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้ สิบ นาที ระหว่างรอให้นำเลมอนที่เตรียมไว้มาผ่าครึ่ง เพื่อควักเอาเนื้อเลมอนออกมา ให้เหลือไว้แต่เปลือก ส่วนเนื้อเลมอนนั้นให้นำมาคั้นเอาน้ำออกมาให้ได้ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อมานำวุ้นผงขึ้นตั้งไฟ ค่อยๆ คนจนเดือด อย่าลืมเช็คว่าวุ้นละลายดีแล้วนะ ค่อยใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยน้ำผึ้ง สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน จากนั้นปิดเตา ใส่น้ำเลมอน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรลงไป คนให้เข้ากันอีกรอบ และนำวุ้นไปใส่ในเปลือกเลมอนที่เตรียมไว้ ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้ว ให้นำมาผ่ากลางอีกรอบ จัดตกแต่งจานให้สวยงาม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วกับเมนูวุ้นเลมอนน้ำผึ้ง รสชาติเปรี้ยวนิดๆ หวานกำลังดี ฟินสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะ